เดี๋ยวผมพายบอกเอง แล้วสะอาดเขาก็เอา บ่รอดบ่ได้ บ่รอดบ่ได้เข้ากับเข้าแต่บ่รอดเอง บอกเข้าบ่รอดพวกไม่บอก เข้าเกี่ยว นะ เพื่อนเขาเป็นโรคบอกบอก
โอ้ ขยันจัดทีมงาน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีหนึ่งท่านแรกนะคะ สวัสดีเด้อหนึ่งคนแรก คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยมาจากช่องน้อง สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยนะคะ เออขึ้นแล้ว สวัสดีเจ็ดสิบเอ็ดคนด้วยนะคะ ปังปังร้านแตก จ้าขอบคุณค่ะ สวัสดีบอสมุกบอสอุ๊บบอสเอ่อบอสมุกบอสอุ้มยังไม่มาค่ะ น่าจะมาช่วงเย็นนะคะ อันนี้อ่าปีก้านะคะปีก้าไลฟ์สดให้ดูอยู่ ขอให้วิกแตกเบอร์นี้ครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีเจ็ดสิบเอ็ดท่านนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่สนามหมอชิดสองนะคะ กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ วันนี้เต้ยเสดิร์ดนะคะ นำทีมงานโดยบอสโจนะคะ แล้วก็น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะคะ ผู้ใดอยู่ไกลเด้อพี่น้องเด้อมาเรียกมาม่วนนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้จวดจาดแน่นอนค่ะ พี่น้องสำหรับทีมงานป๋าช่วยพาม่วนนะคะ วันนี้มากันเยอะๆนะคะ วันนี้มากันเยอะๆ วันนี้งานป๋าช่วยเหรอคะ เอาบ่อยเกินกลัว กลัวขาดทุนเหรอคะ ตรงนี้มาบ่อยมาก อ๋อ มันเป็น มันมาอีกหนึ่งคิวอะค่ะ แต่ว่าคือที่หมอชิดก็เคลียร์ไว้แล้วค่ะ แต่ว่า อีกใจหนึ่งก็อยากอยากไปที่รังสิตเหมือนกันค่ะ แต่ว่า คือสถานที่มันเคลียร์เรียบร้อยแล้วค่ะ มันมันเยอะมันมัน cancel ไม่ได้ ก็เลยต้องกลับมาที่หมอชิดเหมือนเดิมค่ะ คืออะสถานที่อะมันเคลียร์ไว้แล้ว ก็เลยต้องต้องกลับมาที่หมอชิต อืม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอให้วิกแตกค่ะ ปังๆครับโอ้ยคอมเมนต์ทับกันอีกแล้ว ค่ะ ผู้ใดสิมามื้อแลงมาเด้อนะคะ ผู้ใดอยู่ไกลนะคะ เอ่อ ที่ สิ่งสำคัญที่ทำไมต้องลงหมอชิตนะ เพราะว่า หนึ่ง มันอยู่ใจกลางเมืองค่ะ แล้วก็มันใกล้กับขสมก.อะค่ะ คือแฟนคลับทุกคนทั่วสารทิศน่ะค่ะ สามารถเดินทางมาลงที่หมอชิตได้เลยอะค่ะ ใช่ มาจากทั่วสารทิศได้เลย ไม่ว่าจะมาจากโซนไหนก็ช่างอะ แต่ว่าคือมันมาลงที่หมอชิตน่ะค่ะ แล้วก็มันจะเดินทางสะดวก เพราะว่าหมอชิตมันเป็น บขส. แล้วก็ขสมก. เนาะ มันก็เลยแบบว่าเดินทางสะดวกนะคะ ก็เลยเลือกที่จะลงตรงนี้ ก็คือมารอบนี้ มารอบนี้เสร็จก็คือจะทิ้งยาวเลยนะคะทุกคน เพราะว่าน่าจะมาอีกทีหนึ่งก็ประมาณงานนวนครค่ะ ใช่ ถ้าจำไม่ผิดนะ แมตช์ แมตช์นี้จบก็คือเจอกันที่นันนวนครเลยเดือนธันวา
สาม
ฮะ ใช่ เฮ้ย ไม่ใช่ สาม
สามธันวาคมนี้
งานใคร
สามคุณเรียนแล้ว
ก็ใช่ไง ถ้าเป็นตัวป๋าช่วยเองอะ จะเจอกันที่นวนครเลย ถ้าเป็นของสาวน้อย
เก้า
ใช่ วันที่ เก้า นะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้เจออีกนานนะ รีบมานะคะ อุ๊ย เดี๋ยวนะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง อ๋อ วันนี้พบกับศิลปินหมอลำ Idol ด้วย อ๋อ ใช่ค่ะ วันนี้พบกับศิลปินหมอลำ Idol ด้วยนะคะ ขอบคุณ อ่า แอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ตอนนี้ก็กำลังตั้งเวทีนะคะ เดี๋ยวสักพักน่าจะขึ้นฉาก เดี๋ยวก็ขึ้น น่าจะขึ้นฉากนะคะ แล้วก็ติดตั้งไฟนะคะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสนะคะ สดชื่นแจ่มใสมากเลย บรรยากาศดีค่ะทุกคน ปลอดฝนแน่นอนนะคะ ถึงจะมาหลายครั้งแต่ก็มีปรับเปลี่ยนนะ โอ้ย สวัสดี เอฟ ซี บอสอุ้มด้วย เอฟ ซี บอสอุ้มก็มีแล้วเดี๋ยวนี้ อ่า บอสอุ้มน่าจะเข้ามาช่วงค่ำค่ะ นะคะ ช่วงค่ำ บอสโทรมาแล้ว บอกพี่พี่ก้าฝากหน่อยนะคะ เดี๋ยวตามไป อ่า โอเค ก็เลยมาไลฟ์สดบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะคะ ให้ดู เลขออกหยังน้อมื้อนี้น้อ บ่แม่นสิออกเลขน้องอุ๋งอิ๋งบ่มื้อนี้
ออกออมสินไปแล้ว
บ่ โอ้ย ออก
สี่แปดกับสี่ศูนย์
ออกไทยอีกคักๆข้อยว่านี่ ย้านมันออกเลขรถตู้อุ๋งอิ๋งอยู่ งวดก่อนก็ออกเดะ
ว่า
เลขอุ๋งอิ๋งน่ะ ที่ว่ารถคันก่อนหรือเปล่า ข้อยจื่อได้อยู่
ขั้นตอนมันเลยจริง
อืม ไอ้โจ้เคยโพสต์อยู่ ข้อยยังถูกซาวบาทอยู่ตอนนั้นข้อยซื้อไว้ ข้อยจื่อได้อยู่ แต่โดนล่ะ เอ้ย แต่งวดนี้ข้อยตื่นสายพี่น้องข้อยลืมซื้อเลข สิว่าจั่งใด
บอกบอก
จะได้เห็นรอยยิ้มบอสอุ้ม เดี๋ยวมาแน่นอนค่ะ ใครเป็น เอฟ ซี บอสอุ้มก็เดี๋ยวเจอกันคืนนี้นะคะ บอส บอสบอกอยู่ว่าบอสจะมานะคะ แต่ว่า ช่วงนี้บอสพักผ่อนน้อยค่ะ ต้องพักผ่อนด่วนช่วงนี้นะคะ ใครอยู่ใกล้นะคะ คืนนี้มาที่หมอชิตสองนะคะ พบกับศิลปินนะคะ หมอลำไอดอลด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่ามีใครบ้าง แต่ว่าเห็นเห็นป้าย อ่า ออฟสุรพลด้วยนะคะ เจ้าพ่อลำเพลินเลยนะเนี่ย อืม ไม่กลัวขาดทุนเหรอครับ ตรงนี้มาบ่อยมาก สาวน้อยไม่มีคำว่าขาดทุนค่ะทุกคนนะคะ ตั้งแต่จัดมาน้อยนะคะ น้อยมาก ถ้าเราไม่เจอฝนหรือเจออุปสรรคต่างๆอะนะคะ พรุ่งนี้สาวน้อยเล่นที่ไหนอะ
งานทอดกฐินไม่ใช่เหรอ
ที่ไหนนะ
ที่อะไรทางระยองอ่ะ
เปิดคิว เปิดคิวงานสาวน้อยหน่อย เพราะว่ามันต้องมีเหตุผลแหละ ทำไมถึงมาลงตรงนี้ ใช่ ต้องดูงานของพรุ่งนี้ด้วย
ที่บ้านทำไมทางระยองอ่ะ
แดดเริ่มมาแล้วพี่น้อง แดดเริ่มมาแล้ว หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหาน เหมือนฟ้าบันดาล หอบฝันเอารถมาส่ง
ก็ของเราไม่ใช่เหรอ
ให้ได้พบพ่อ กับครอบครัว อ๋อพรุ่งนี้อยู่นี่บ้านค่าย
เออนั่นล่ะ
อ๋อพรุ่งนี้อยู่บ้านค่ายพรุ่งนี้แอดก็ไปนะ พรุ่งนี้แอดมินก็ไปนะบ้านค่ายลืมไปเลยเห็นไหมว่าแล้วโอ้พรุ่งนี้เดินทางไกลอยู่นะ จะอ๋อใช่แล้วแหละ วันนี้เลิกเที่ยงคืนครึ่งนะพรุ่งนี้เดินทางไกล อยู่ที่ระยองบ้านค่าย อ่า สวัสดีสองร้อยยี่สิบเก้าคนนะคะโอ้ยเสียดายอะอยากอ่านเมนต์นะแต่ว่า คอมเมนต์มันทับซ้อนนะของมุกก็เป็นนะวันนั้นมุกบอกว่าคอมเมนต์มันทับซ้อน
เอาหลังจากก็ตั้งราคา แม่เพื่อแก ไอ้รู้แก
นะคะใครอยู่ใกล้นะคะมามาที่นี่ได้ บ่าวงอน้อยเขาไปใส่ดอกบางหันนี่งอน้อยย่างย่อยๆอยู่นี่
เฮ็ดได้ก็เราเขาทำเรื่องมาบอก
จักโมงละย่าเลขออกแล้วบ่
เขาบอกว่าเป็น
ยัง
ยิงตัว
ไปค่ะ
ใกล้แล้วเนาะใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูมุมนู้นนะคะ ก็ตอนนี้ก็ บรรยากาศกำลังดีค่ะทุกคน แดดไม่จัดมากนะคะแดดไม่จัดมาก นะคะ แดดไม่จัดมากกำลังพอดีเลยค่ะท้องฟ้าแจ่มใส บรรยากาศเป็นใจครับพี่น้องมื้อนี้ฝนบ่มีแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ก็ทีมน้องๆนะคะก็กำลังกางเต็นท์กัน กำลังกางเต็นท์อยู่ อ่าซอเอสมาถึงแต่เมื่อไหร่เนี่ย ซอมาถึงตอนไหนคะ ไหนบอกว่ามาเย็นๆ จะตอบนะคะ นี่ก็ เออแสดงต่อด่ากันคือแมงเมาเนาะน่ะเนาะจะเป็นยังต่อด่ากันคือแมงเมาเนาะสวัสดีค่ะ เป็นไม้หลายเด้อมือนี่
สวัสดีค่ะที่นั่งฟ้าช่วย
สวัสดีคุณพี่คลาสสิก
เออ
ข้าวหรือยัง
กินแล้วกินก๋วยเตี๋ยว
จังมาหนูย่างนักคนไปพอดีเห็นหนูพาแล้วย่างหนีค่ะเดี๋ยวนี้คนยิง
เอ้ยเพิ่นรอช่วงนี้เพิ่นรอ
เออเบิ้งคุณน่ะรถละมากหลายกระเป๋าลุยพี่ตองก็เนี่ยพี่ตองก็เล่นกันเลย
กำลังเหนือ ลุยสูตรใดสูตรปุ๋ยลุยสูตรปุ๋ยงอน้อยนะคะพี่น้องงอน้อยสองสามร้อยขึ้นขึ้นลงลงนี่แหละเย็นๆก็จะประมาณหลักพันเจ็ดแปดร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์นี้ก็จะจบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ดูใหม่นะคะ เดี๋ยวแอดจะขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเบียร์เข้ามาส่งแล้วค่ะแอดมินต้องไปดูสต็อกสินค้านะคะ เดี๋ยวมาเจอกันไลฟ์ช่วงเย็นนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ดูอีกรอบนึงนะคะอ่าคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณกดไลค์กดแชร์ทุกๆท่านด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูช่วง check sound นะคะ ตอนเย็นนะคะ ตอนที่เวทีทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ คืนนี้ใครอยู่ใกล้นะคะ มาเจอกันได้เลยนะคะ ที่หมอชิตสองนะคะ สวัสดีค่ะ